รถเก๋ง Honda City นะครับอยากได้รุ่นไหนสีไหนนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ Honda City นะครับ ส่งเบาๆครับ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับ คันนี้ก็น่าใช้นะครับ Honda City ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ส่ง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ราคาขายหน้าร้านนะครับ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆด้วยรถเก๋งเกียร์ออโต้แบรนด์ Honda นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ Honda City ปี ศูนย์เก้า สีบรอนซ์เทานะครับ ตัวนี้ก็ราคาขายหน้าร้านครับ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถสวยๆเกียร์ออโต้เอาไว้ใช้งานกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ Honda City ปี สองพันสิบ นะครับ สีเทาเข้มสวยๆนะครับ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่ง ห้าพัน บาทอีกเช่นเคยนะครับ ได้รถเก๋งเกียร์ออโต้ภายในเบาะหนังสวยๆน่าใช้มากครับ